สวัสดีครับพบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมายกเคสตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับกรณีกิ่งไม้รากไม้ นะครับหรือต้นไม้เนี่ยลุกล้ำเข้ามาในแนวเขตที่ดินของเรานะครับ เราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง กฎหมายบัญญัติทางแก้ปัญหาเหล่านี้ไว้อย่างไรนะครับ โปรดติดตามรับชมที่คลิปได้เลยครับ
กรณีกิ่งไม้นะครับจะเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้ากิ่งไม้ยื่นล้ำเข้ามา เมื่อเจ้าของที่ดินได้บอกผู้ครอบครองที่ดินที่ติดต่อกับที่ดินของเราแล้วให้ตัดไม้ภายในเวลาอันสมควรแล้วแต่ผู้นั้นไม่ตัดท่านว่าเจ้าของที่ดินตัดเอาเสียได้ อธิบายนะครับกล่าวคือหากกิ่งไม้ ที่ดินแปลงข้างเคียงล้ำเข้ามาในที่ดินของเราเรายังไม่สามารถตัดเองได้เลยต้องแจ้งให้ผู้ครอบครองที่ดินนั้นก่อนให้ดำเนินการตัดและให้เวลาพอสมควรในการตัดหลังจากพ้นระยะเวลาแล้วเขาไม่ยอมตัดเราสามารถตัดและเอาเสียได้ซึ่งกิ่งไม้นั้นนะครับนี่คือกรณีกิ่งไม้ ขอเสริมนิดนึงนะครับในกรณีการตัดกิ่งไม้นะครับถ้าเราตัดกิ่งไม้เขาโดยพลการโดยไม่ได้แจ้งเจ้าของบ้านข้างเคียงให้รับทราบในการตัดกิ่งไม้แล้วเราเอาไม้นั้นไปเสียนะครับอาจเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ในกรณีดังกล่าวได้นะครับต้องระวังโทษนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและอาจเป็นความผิดทางแพ่งด้วยนะครับเป็นการกระทำละเมิด สองนะครับกรณีรากไม้ก็เป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เจ้าของที่ดินอาจตัดรากไม้ซึ่งลุกเข้ามาจากที่ดินที่ติดต่อและเอาไว้เสียได้ นะครับโดยกรณีรากไม้นี้ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวนะครับถ้ามันลุกล้ำเข้ามาในบ้านของเราแล้วเกิดทำให้บ้านของเราทรุดตัวเราสามารถดำเนินการตัดได้เลยนะครับเพราะเรามีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินของเราเต็มที่อยู่แล้วรากไม้สามารถตัดทิ้งได้เลยครับโดยไม่ต้องบอกกล่าวครับ สามนะครับกรณีต้นไม้นะครับซึ่งเป็นแนวเขตนะครับกฎหมายจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเจ้าของที่ดินทั้งสองข้างเป็นเจ้าของต้นไม้ร่วมกันดอกผลเป็นของเจ้าของที่ดินคนละส่วนเสมอกันและถ้าตัดต้นลงไซไม้นั้นเป็นของเจ้าของที่ดินคนละส่วนดุจกัน กรณีที่สี่นะครับดอกหรือผลของต้นไม้ข้างบ้านนะครับล้ำเข้ามาในที่ดินของเราเราจะทำยังไงนะครับกรณีนี้นะครับจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอกผลแห่งต้นไม้ที่หล่นตามธรรมดาลงในที่ดินที่ติดต่อแปลงใดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นดอกผลของที่ดินแปลงนั้นนะครับโดยตามปกติแล้วนะครับถ้าดอกผลของเขายื่นล้ำเข้ามาเราจะต้องแจ้งเจ้าของต้นไม้นั้นที่อยู่ในเขตของเขานะครับว่าดอกผลล้ำเข้ามานะครับเราไม่สามารถไปดำเนินการตัดเอาดอกผลนั้นหรือผลไม้นั้นเอามากินได้นะครับต้องแจ้งเขาให้รื้อถอนออกไปหรือตัดกิ่งออกไปตามที่ผมกล่าวไว้ในเรื่องกิ่งไม้แต่ถ้าผลไม้นั้นหล่นนะครับสามารถเก็บกินได้นะครับเป็นไปตามข้อสันนิษฐานตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด แต่ถ้าไปตัดกินเองเนี่ยมีความผิดนะครับอาจจะมีความผิดฐาน ทำให้เสียทรัพย์หรือเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้เลยนะครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของกรณีกิ่งไม้ต้นไม้หรือรากไม้นะครับลุกล้ำเข้ามาในแนวเขตเรานะครับจะดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆและเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไปถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับหรืออยากให้ผมพูดกฎหมายอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ